ครับก็วันนี้เป็นวันรวมพลคนมีนา ศิลปิน ทั้งศิลปินแห่งชาติ ศิลปินนักร้องลูกทุ่ง ศิลปินนักกลอน ก็มารวมตัวกันนะที่ครัวเจ็ดแยก ครับใครเป็นใครบ้างก็ต้องดูกันเอานะครับ
และเพื่องานของศิลปินแห่งชาติไทยนะมุนชอบชอบชอบ
อ่าเรื่องนี้
ครูอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ
วันนี้ด้วยความรักและผูกพัน
มาจะร้อง
ร่วมกัน
ยี่สิบปีแล้ว
เดี๋ยวเกิด
อ่ะเดี๋ยวทีนี้พี่กดว่าไงนะ
นุ้ย
ยิ้มแป้นจะได้รำกัน
ยิ้มแป้นใครร้องร้องไม่ได้สักคนเดียว
ร้องได้
มาดูร้องไม่ได้
คนละท่อนได้คนละท่อนได้
สันละคนยิ้มยังโอ้โห ก็บอกแล้ว
ยิ้มเลย ตอนที่วันนี้เพิ่งหลุดจากคอกนะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้เจอหน้าเจอตากันโอ้สนุกสนาน
เอาจังหวะเก่านะ
เอาเลย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่นาน เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเราตั้งใจสัญญา หากไม่รู้ ไม่เอา แผ่นดิน ไม่ฟังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องนายังสู่พันพา ร้อยรักดวงใจ ไม่รักสัญญา ตั้งใจเพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา ใช้ลงเลยเชิด ใช้ลงเลยเชิดเชิด เชิด อีกเพลงหนึ่ง อีกเพลงหนึ่ง เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา